เดี๋ยวเดี๋ยวรอพ้นก่อนดิรวมพ้นก่อน
มาแล้วไปเลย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 มาแล้วไป
ไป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  ต่อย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  เอาเราสูญเสียกำลังพลไปหนึ่งหน่วย แต่ถ้าไม่เสียสละชนะไม่เกิดว่ะ
ใช่พี่แทงป้อมไม่
ก็โอเคครับมีการอัปเดต skin ใหม่เข้ามานะสำหรับนาตาย่าเป็น legend นะครับผมจากราคาเจ็ดร้อยสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าก็เดี๋ยวลองดูครับเป็นยังไงนี่ ก็จะออกไซเบอร์คอหน่อยๆเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับถ้าใครที่เป็น main หรือว่าชอบ skin นี้ก็อย่าลืมไปซื้อนะกล่องสุ่มไม่รู้ว่ามาหรือยังนะแต่อันนี้เพิ่งอัปเดตมาได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเอ็มมันบอกมาก็กล่องสุ่มยังไม่มาครับตอนนี้มาแค่ skin เลยถ้าใครอยากจับจองก็ลองดูนะจ๊ะ อี พี นี้ตามใจเทพทอมครับเทพทอมเขาบอกเขาอยากเล่นอลิสนะครับถ้าเขากากเราก็ลุมด่าเขาเลยแล้วกันนะครับลุมเทิงเขานะ
โอเคครับถ้าผมชนะนะครับผมจะซื้อของให้ชนะครับ
ได้ไม่มีไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อดีจ่าแพ้ก็โดนด่าชนะชนะก็ได้ของ
นั่นแหละถุงยางหนึ่งอันฮะ
ไม่พอหรอก
เลยแล้วไม่เอาไม่เอา
ห้ากล่องเลยคนเนี้ย
ไม่เอาละไม่เอาละ
ใครๆเขารู้จักเขาว่าชนะเก้าน้ำ
อุ้ย
กินน้ำวันละเก้าแก้วไง โอ้โห
ผมว่าเราควรเลิกเล่นโกนวอร์สักพักนะ
ฮาเบลี่ I can fly
เลี้ยวเลี้ยวเนี่ย
ไอ้ย่าไอ้ย่า
ไอ้เหี้ยมันดักปะวะมันดักคลิปแล้ววะ
ไอ้ย่าตาหน้ากูขอมาหลอดทีดิไอ้เหี้ยมาฆ่าพวกนี้หมดเลย
I believe I can fly
ไอ้พวก
เฮ้ยเรา
ผมว่าเราควรไปเล่นโหมดอื่นพี่โหมดนี้น่าจะ
เราต้องชนะเราต้องชนะ
เปิด skill สองตีป้อมอย่างเดียวมึงแยกกันแบบแยกกันแบบระดมตีป้อมอ่ะมึงใช่ไหม
อันนี้คือในหัวใช่ไหมพี่พี่เรา
ใช่ในหัวคือตอนนี้เราทุกคนแยกกันทุกเลนและป้อมแตกตุ้ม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 
ตุ้มตุ้มตามบึ้มบั้มกันหมดเลย
แล้วก็เราก็ชนะ victory
ในหัว
ในหัวทั้งนั้นเนี่ยแต่พอเล่นจริงกันแปะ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 ตาย
เละเป็นขี้มันยิบเนี่ย
มามามาหางเครื่องมา
โยนไปสตันมัน
เราต้องเอามันก่อนที่มันจะเวลสี่อ่ะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงไม่เป็นสิ่งไม่ตายเลย
ปอง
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 ปอง เฮ้ยเลยล่างโดนเอาว่ะโดนโจมตี
แล้วป้อมแตกเร็วด้วยนะหมด
เฮ้ยเรือล่างโดนเอาป้อมเพื่อน
พี่ดูต้นเกมเดี๋ยวผมกดรถเร็วจับแบบ
โดนโดน
บอกแล้วไอ้อลิสมันออกของแฮร์รี่โคตรเกรียนนะ
โดน
ไม่พี่พี่รอดูเลยเกม
จะปู่สวยปู่ปู่สวยเกินปู่เต้นสามสองแปด ไปไปไป
ปองปองนี้
เกือบแล้วกระโปรงเกือบขาดเลยเมื่อกี้เฮ้ยเล่นมาเล่นมาเล่นมันมันยังไม่โอสี่ยังไม่โอสี่เล่นมาก่อนโอสี่แล้วจัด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  จัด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  เอาสามหนึ่งตืด นี่แหละนี่แหละหมอลำซิ่ง
โอ้ยกลางกลาง
กลางมาช่วยหน่อยกลางมาช่วยหน่อย
โอ้ยมาเด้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 ใส่โวก็แล้วเอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวขอภารกิจเล่นล่างก่อน
มันต้องตายต้องตาย
มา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 ชนะชนะ เซิงป้อมมัน เซิงป้อมมันเซิงป้อมมัน เซิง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 ไปไปต่อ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 ชนะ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 ไปไปไปเอาคิวมาเอาคิวมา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 ตายไปเลยเราตายไปเลยเราเสียชีพเสียสัตว์เราไม่ยอมเราต้องได้ป้อมเว้ยไปไม่ตายด้วยเจ๋ง
มึงก็มา
พยายามที่สุดแล้วเออเออเอาป้อมเอาป้อมบนแรกไปเลยแมวอ้วน นี่มันเสียการเอาป้อมชัดๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมผ่านไปห้านาทีนะครับต่างคนต่างคิวกันได้คนละหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว ไปซิ่งความประมาทเป็นหนทางแห่งความแพ้พ่ายตื้อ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 
ไอ้ทำไมมันขึ้นช้าจังวะเดี๋ยวเลือด โอนมาแล้วมาแล้ว
รอบตัดรอบตัดเฮ้ยเลนกลางกันหน่อย
ย่าเวลาบุรุษอ่ะมันไม่เลือกเวลาหรอกนะ
มึงจะเข้าไปตีสด
เสร็จกูบอกโอ้ย
ตีสดได้เลยวะแรงขนาดนั้นเลยวะ
ใช่อลิมันแรงถ้าออก
อาอาลิสครับอาลิสไม่ใช่ไอริ
อลิสอลิสอลิซาเบธ
แต่เรานี่รถแรงมากเลยนะมันไล่ไม่ทันเลยอย่าคิดที่จะไล่เลย แม่งไม่รู้ทำลูกอะไรมานะ
ลูกมะยมการมะพร้าว
จัดไปลูกสตอชักสิบแปด
ชักแล้วชักอีก
หนีไวเร็วจ่าหนีไวเลยโอ้โหจ่าโดนล้อม
โยนาติไว้โยนาติไว้ โอ้แรงอยู่นะตีแรงอยู่นะ
แรงบอกต้องรอของเราเต็มสู้ได้ยังไงก็สู้ได้
โอ้มันเยอะเกิน โอ้ เติมเลือดแป๊บ
แงนแงนอันตรายว่ะตอนนี้มองเราไม่สามารถเห็นศัตรูได้ครับเราอยู่ในจุดที่ศัตรูเห็นเราเพียงคนเดียว อ่าตอนนี้ทราบมาว่าศัตรูอยู่ใกล้มากอยู่ตรงมังกรตรงนี้นะครับ คาดว่าจะเคลื่อนพลมากันตรงนี้ถ้าเขากันไม่ทัน
อุ้ย
ผมจะบุกทะลวงป้อมเขา แปะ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 
ไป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 กลับไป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 กันเร็ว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 ผมวิ่งกันอยู่ผม
โอ้ทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วรถโคตรแรงรถโคตรแรง
ตี
เอ้ากำลังจะเต้นเออตายเลยเอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาเอาเอามันคืนคนนึงเอามันคืนคนนึงสวยถอยเลย กันบนกันบนไปลุมบนไปลุมเทิงบนไปลุมเทิงบนเออลุมมันลุมมันใส่มันลุมเลยกี่ตัวลุมตีกันคลิปด้วยกันคลิปด้วยกันคลิปด้วยจ้าจ้าคลิปโอ้ แตกหรือจ้า มันมันระแวงลากแล้วเว้ยมันไม่ปล่อยลากแล้ว
มันไม่ได้มีดีแค่ในล่างหรอกเพื่อน
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้มันรวมล่างแล้วมึงเอาบนมานะ
คำว่าคีแบบไม่จะเป็นสำหรับผม
โอ้แรงกูตายแล้ว
ตึกตึกดูป้อมดิดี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 ดูดิครึ่งหลอดอะ <laughs> ปวด
ตีสดเลย ออกอะไรออกมันวะทำไมมันตีแรงอย่าง
จอบฟ้าเป็นสายตีป้อมแรงสุดๆละ
ป้อมมันเกลี้ยงนะเอาให้หมดเลยดิถอนรากถอนโคนป้อมมัน
ป้อม
จัดไป
งั้นเราก็ต้องเป็น
เราต้องไป
เสียสละคนหนึ่งพี่
ฆ่ามั
โอ้ยมันรวมกันเต็มเลยอะเลนล่างอะ
น ฆ่ามัน
ระวังหน่อยนะหนึ่ง
เออฆ่ามันฆ่ามัน
ชนะมึงสู้มันได้นะมันเวลสิบสามเองเพื่อนเวลห่างมึงก็สอง
มาฆ่ามันฆ่ามันเอ้ยมีหยุดป้อมปะวะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอาดันป้อมไปผมจะฟื้นตรงนี้ไว้ให้ยืนตรงนี้ไว้โอ้โห
โป๊ะแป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 ะ
โอ้ยโอ้ยมาดิมาดิ
แปะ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 
มาดิมาดิ
อาย่ามีตรงไปหามึงแต่กูกำลังจะจัดการฟาร์มบนให้เดี๋ยวกูจัดการบนให้เพื่อนมึง
แปะ แปะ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 
โอ
มึงแค่
้
พูดออกไปเพื่อน
อ้าวเกือบได้คิวแล้วเมื่อกี้นิดเดียว
พิจารณาเลนกลางพี่จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
วีรบุรุษมันไม่เลือกเวลา
เออเอาดิ
ดีดี
เอาแล้วเวลารุ่นมัน
ต่อ
ดี
เลิกเวลาแล้วครับ
เลย
ดี
ตอนนี้อาริตีป้อมสดไปแบบ
ดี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 
ไม่สนอะไรแล้วครับ
ดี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 
เหลือป้อมเดียว
ลากคน
เหลือป้อมเดียว นี่ผมยัง
เอาเดี๋ยวไปไหนกันหมดเนี่ย
ตายเรียบไม่ไปเหลือหน้าแดงกันหมดเวลาอยู่นะ
มึงเชื่อกูไหมมันจะมีคนอยู่ที่ป้อมมันเยอะมาก
ตายตายในบ้าน
<laughs> หลังจากนี้
เหลือป้อมสุดท้ายแล้วนะ ป้อมสุด
กันกลางนี้
ท้ายแล้วนะถ้าหลังจากนี้มันต้องใช้อันติเคลียร์คลิปแล้วถ้าป้อมมันแตกอ่ะไม่งั้นมันกันกันไม่อยู่ลำพัง skill มันถ้าไม่เปิด ulti
นี่ไงกูเปิดสติเลยวันนี้มึงรับไปวะล่ะ
เปีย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 โอ
อ๋อ อ๋อ
้
โอ้กดปองช่วยกันกดปองช่วยกันกดปองช่วยกัน
ตัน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  ตันเออสวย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  ไม่ได้ไม่ได้
กดปองช่วยกันเอาสลับสลับปองสลับปอง
สวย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  แตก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 
ขวาก็
เครื่องกูติดแล้วนะเครื่องกู
ไป
นี่
ติดแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ชนะเดี๋ยวผมจะไป
มาเวลากูไปไอเอ็มเองเนี่ยกูลังรอบไป
ไปพี่
ตึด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 เอ็มเอ็มแอบก่อนแอบก่อน
เฮ้ยเราไปพร้อมกันดิ
ผมรอที่ปั๊มเอง
เข้ามาในพุ่มนี้ทีละคนเหรอฝือ
ที่เหลือกันไปสองคนเนียนๆไป
ซิ่งพิว
เอ้ยนี่ไงไหวพี่
สองแล้วสองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ้นกันดิรวมพ้นก่อน
มาแล้วไปเลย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 มาแล้วไป
ไปเลย ไปเลยพี่เจเลยพี่
ต่อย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  เอาเราสูญเสียกำลังพลไปหนึ่งหน่วย
โคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้
แต่ถ้าไม่เสียสละชนะไม่เกิดว่ะ
ใช่พี่แทงบอมไม่
โอ้ตอนนี้ป้อมศัตรูได้เหลือแค่ป้อมหมดแล้วครับเอา
โคตรเร็วเลย
dark เลยเราอะ
damage damage โคตรเกรียนเลย
เปียเปียเอาดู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  dark ดูเลือด dark ดูเลือด dark
ไอ้เหี้ย damage โคตรเกรียนเลยดิ
นี่คืออลิสนะครับทุกคนอลิสไม่ใช่ตัวอื่นใด
เจอผมยังว่ามันเกรียน
เอาไปปล่อยกัดป้อมดิชอบหลอยป้อมเลยนะเฮ้ยลุมล่างไปลุมล่างลุมเทิงล่างเว้ย
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตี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 
ตืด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 เอาเอาเอา
ส่ง
ดี
เอาเอา
แตกไปเหรอเอ้ยเอ้ยคลิปคลิปคลิป
มีใครตัดเลือดบ้างยังอ่ะตอนเนี้ย
มาดิมาดิคลิปกูใหญ่ขึ้นแล้วมา มาดิกูปล่อยกูใส่ปล่องด้วยบ้า
เอาให้พี่แกตกใจเล่นไหมเอ็ม
เออ
เฮ้ยมึงดูคลิปตอบดิมึงดูคลิปไล่ตอบเขาดิถ้าเขาไม่มีอันตีนี่คือกันไม่อยู่นะบอกก่อน
เออนี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปตีบาแหลกเฮ้ยมึงนี่คิดอะไรเร็วๆอีกแล้ว
เอาเขากลับไปกันบ้านนะ ถ้ากลับก็ได้กลับก็ได้วะไปตีมังกรไปหาตังค์
ใจเย็นยังไม่คลิปใหญ่เพิ่งออกยังไม่ได้ดูก็ทรมานเลย
ปองใส่ปอง ว้าวเอ้ยกูจะแตกกูแตก
เดี๋ยวผมจะได้แล้วพี่รอก่อน
เฮ้ยมีเราเรียกว่าใกล้ตายหนึ่งอัตราน่ะโอ้โหตีไปอย่างดีเลยเอฟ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 ตรงนี้ แอบตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโยนใส่มันรอแป๊บ
รอเหยื่อรอเหยื่อจะมีเหยื่อหรือเปล่า
แค่โยนแล้วเราตีธรรมดากูว่าตายแล้วมั้งแก๊งพวกเราไม่ตีธรรมดาหมดเลย
เฮ้ยรอก่อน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 โอ้
เฮ้ยมันรู้
มันรู้ได้ไง
แทงไป
ซิงซิงซิงไม่เวลาเราโยกหนีนี่แม่งมัน
โอ้ เฮ้ยตีได้ตีได้โอ้โหตีตายตีตาย
เฮ้ยเฮ้ยบน
ตีตายตีตาย
เอาไอตัวชอบหลอยกันนี้ตัวบนน่ะอ้าวไม่กันบ้านเหรอสักเปียะดีไหมเนี่ยฮะ
ตีมาดิอ่ะ ตีไหมฮะตีไหม
สักเปียะดีมั้ง
ฮะ ฮะ
เฮ้ยปองเฮ้ยคลิปเข้าเฮ้ยกันบ้านด้วยเฮ้ย
ฮะ ตีกูดิ กูด้วย
เฮ้ย
ตีดู
คลิปเข้ากันบ้านด้วยกันบ้านด้วยเฮ้ยเออกันบ้านด้วยกันบ้านด้วยเออกันบ้านกันหน่อยไม่ใช่อะไรบ้านไม่กันกันเลยเนี่ยมาอีกชุดแล้ว
ตีกู ตีกู จะใส่อันติหมดแล้ว
กันบ้านเฮ้ยกันบ้าน กันบ้านกันหน่อยกันบ้านกันหน่อย
มันลุมตีผมแบบโอ้โหอันติแม่งใช้ไปรู้เท่าไหร่
ตืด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 
รอรอไม่ไม่รอรอดาร์กหนึ่งนาทีแล้วปล่อย
อ้า อ้าตายเฮ้ยมันดันสวนว่ะ ใครก็ได้โยนอันติดัก
ดูมันออกกันเวท
โยนอันติดักไว้หน่อยเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวมันจะพลิกเกมลาอย่าจ้าไม่อยากแพ้ขอร้อง
นี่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 
เฮ้ยตายหมดตายหมดตายหมด
โอ้ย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 แรงเกินเฮีย
กันคลิปพอกันคลิปพอกันคลิปพอ
คลิปหมดแล้วพี่คลิปหมดแล้วคลิป
ดีนะที่มีจ่าแท้งอยู่คนอื่นตายล่วงเร็วกันมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยจ่า
กูจากกูจากกูก็เสีย
แม่จ่ายืนจ่ายืนให้นะกูบอกเอ้ยจ่า
จ่า จ่าต้องไปเติมเลือดเร็วคลิปจะมาแล้วจ่าต้องไปเติมเลือดคลิปไปเว้ยเลย้
เฮ้ย เอ ย
อติอติใครมีบ้างโยนไม่ที
กูกำลังไป
ไม่ไม่โยนอติพอมึงอย่าไปตายเพื่อนห้ามตาย
คลิปคลิปหมดแล้วพี่คลิปหมดแล้วคลิปหมดแล้วดูท่าไม่น่าไหว
ตีบ้านตีบ้านไปซิ่งดิไอหน่วยสวัสดไป
หน่วยสวัสดคนเดียวไม่ตายเพื่อนมันไม่จบ
กันให้อยู่เพื่อนแบบสุกกำลัง
กลางอีกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไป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 อาริซิ่ง
กูสุกกำลังแล้วเพื่อนกูสุกกำลังแล้วอลิซิกไปเลยลูก ไป แมวอ้วน
มาแล้ว ลูก
เจ้าคือความหวังหมู่บ้าน
อย่าให้มันได้กลับอย่าให้มันได้กลับอย่าให้มันได้กลับ
ตอนนี้ผมส่งหน่วยสวัสดไปเอาป้อมแล้วนะครับผมว่ายังไงก็กันไม่ทัน
เออ
ร้อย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 
โอ้ โหเหี้ยตีป้อมดิตีป้อมดิ
เรียบร้อยเกือบแพ้ไหมล่ะ
<laughs>
แม่งมันแรงนะเอาจริง
ก็บอก ก็บอกแล้วต้องมีแท้งคนหนึ่งไม่งั้นตาย
ถ้าไม่มีแทงก็เรียบร้อยเมื่อกี้ตายหมดแล้วไม่เหลือคนนึงก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนแนวนะครับใครที่เป็น main อลิสอยู่แล้วเล่นอลิส support ในโหมดต่างๆแล้วครับลองชวนเพื่อนๆมาเล่นในโหมด Clone Wars ดูนะครับและคุณจะพบกับอีอลิสในอีกแบบฉบับหนึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
กูได้ เอ็ม วี พี
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็พอสั่งจ่าเขาน่าจะชอบแล้วได้ เอ็ม วี พี ด้วยโอเคเป็นแผนที่ดีนะครับอย่าลืมให้ของขวัญไอชนะนะ
ถุงยางหนึ่งอันครับชนะรับมอบด้วย
ไม่เอาครับ
ได้เป็นถุงยางมือสองจากจ่านะครับ
แล้วมันออก
ใช่เลย